อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาททุกนี่ดูนะดูความเหนียว นี่คือร้อนนี่โอ้โหควันขึ้นเลย อันนี้คือหัวปลาที่สั่งไว้เป็น สวัสดีครับทุกคนโซเชียลเที่ยวทริปชาวโซเชียลกินเที่ยวกันที่ไหนวันนี้ต้นอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับแล้ววันนี้มาตามหาของอร่อยเคยมีโอกาสมากินห่อหมกคุณป้าเจ้าหนึ่งที่ตลาดตรงเขาเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ยอยู่แถวห้วยไผ่แต่ทีเนี้ยวันนั้นมาซื้อห่อหมกเขาแล้วอร่อยมากแล้วเคยขอเบอร์ป้าเขาไว้ทีเนี้ยวันนี้จะมาซื้อแต่คุณป้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ป้านะทำห่อหมกหรือเปล่าก็คือเนี่ยโทรหาแล้วป้าบอกว่าป้าอยู่บ้านก็เลยถามทางรู้สึกว่าเนี้ยเขาจะทำห่อหมกเดี๋ยวอันนี้ก็คือทางเข้าบุกบ้านเลยทุกคน ก็นี่เลยครับมาแล้วอยู่กับแม่ครัวคนเก่งคนสวยของเราป้าติ๋มนั่นเองครับสวัสดีครับป้าติ๋มครับป้าติ๋มอยู่อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ห้วยไผ่
ห้วยไผ่ที่ราชบุรีครับและนี่ตอนนี้ก็คือทำห่อหมก
ใช่
นี่ทุกคนอันนี้คือห่อหมกที่ป้าติ๋มทำเอาไว้นะครับ อันนี้นี่คือเราต้องในนี้มีอะไรบ้างครับป้าติ๋ม
จะมีกะทิ
กะทิ
ไข่
ไข่
แล้วก็เนื้อปลาเนื้อปลาแล้วพริกแกง
พริกแกง อันนี้ถามก่อนเลยว่าทำขายเนี่ยมากี่ปีแล้ว
ก็หลายปีแล้วอ่ะนาน
สูตรนี้นี่คืออยู่มาตั้งแต่รุ่นโอ้โหนานมากใช่ไหม
นานมากแล้ว
ตอนนี้ปีนี้ป้าติ๋มอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
จะเจ็ดสิบแล้ว ขายมาโอ้จริงๆสูตรนี้อยู่อยู่คู่มาตลอดเลย
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีทุกคนคืออร่อยมากจริงๆนะนี่ดูนะดูความเหนียว เคล็ดลับของห่อหมกคืออะไรครับป้าติ๋ม
ก็ คนก็ต้องได้ได้เครื่องมันตำเครื่องน้ำพริกกะทิคนไข่
ทุกคนนี่คือห่อหมกที่เป็น
ห่อสดยังไม่ได้นึ่ง
ห่อหมกจริงๆนี่คือห่อสดที่ยังไม่ได้นึ่งนะแล้วดูวิธีการห่อ คือสวยมาก อันนี้แอบบอกราคาสิอันนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาททุกคนอันนี้คือห่อหมกปลาช่อนนาแล้วดูห่อใหญ่ดูให้เทียบกับหน้า อ่ะดูป้าติ๋มห่อเลยดีกว่าอันนี้มีอะไรบ้างครับอันนี้คือ
ใบยอ
ใบยอ
หัวกะทิ
หัวกะทิอันนี้ก็คือ
ใบมะกรูดหยอด
ใบมะกรูดซอย
ซอยหยอดหน้า
นี่แล้วนี่ครับว่าทำอะไรเนี่ย
เอาไว้เหน็บ
เอาเอาไปกลัดนั่นเองนี่นึกว่าเอาไปแคะฟัน <laughs> เดี๋ยวให้ป้าติ๋มโชว์ ต้นอย่างห่อบ้างมันยากไหมอ่ะ
ยากสิ
ยากสินี่ทุกคนดูนะดูเวลาห่ออันนี้จำเป็นไหมครับว่าใบตองต้องเป็นใบกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใบกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเท่านั้นทำไมต้องกล้วยน้ำว้าครับ
ใช่ คือถ้ากล้วยอื่นแล้วใบมันจะขมมันมันมันจะขม
อ่านี่เลยทุกคน นี่เราก็จะเลื่อนลงไป มีเนื้อปลาช่อน โอ้โหนี่คือยี่สิบห้าบาททุกคนนี่ครับแล้วก็ใส่อันนี้เป็นหัวกะทิใช่ไหมครับ
ใช่
กะทิสด นั่งคั้นเองไหมเนี่ย
ทำเองสิ
คั้นเองด้วย ดูวิธีการห่อดูเหมือนไม่ยากนะทุกคนแต่แบบ สำหรับเราก็คือถ้าเกิดเราจับเราก็น่าจะแบบเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักมือของเขา แต่ละห่อนะคือเท่ากันเลยอันนี้ผักเนี่ย อันนี้เป็นใบยอ จะมีไส้ข้างในจะมีผักอะไรบ้างครับป้าติ๋ม
มีใบยออย่างเดียวเลย
อ๋อวันนี้ทำใบยออย่างเดียวเลย อ๋ออันนี้นี่ก็คือ
คือ อันนี้อันนี้คือ
ใบยอสด
ใบยอสด
อ๋อแต่นี่คือป้าติ๋มเลาะแกนออก
เลาะแกนออก
ทำไมถึงต้องเลาะออกอะป้าติ๋มมันจะแข็งใช่ไหมเวลากินอ๋อ
ใช่ใช่มันเป็น
ทุกคนคือนี่ไง
จะมีไหมได้ไม่มีอ่ะแกนนะ
เออไม่มันไม่มีแกนเลยเหมือนจะเป็นใบแบบ แล้วเขาก็เลือกใบอ่อนๆนะ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาเคี้ยวไปเนี่ยจะไม่โดนแกนมันจะแบบไม่กรึบไม่กรึบ
อืม
มันก็จะแบบละมุนลิ้นเนาะ เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะ
เขาลวกแล้วเรียบร้อยบอก
อันนี้คือลวกแล้วลวกเกลือ
อืม
อืม ลวกเกลือมันจะลดความขมลง นี่ทุกคนเดี๋ยวลองชิมดู
มันก็ขม
อืม อร่อยนะมันหอมอ่ะ ไม่ได้ขมแบบหา ขมอะไรบ้างทำไมมันอย่างนี้
อ่ะก็เอาหัวกะทิกับหางกะทิมาอย่างละหน่อยแล้วก็คือ
เคี่ยว
กวนกับเคี่ยวกับแป้งข้าวเจ้า
เอาแป้งข้าวเจ้านี่
ได้
เราจะชิมกะทิสิกะทิที่ป้าติ๋มเนี่ยใช้เป็น เอามาโรยหน้านี่ จะชิมก่อนนะ อืม หอมกะทิมากหอมหวานแล้วก็มันอร่อยอ่ะเออหอมอ่ะ เห็นไหมเขาละเอียดมากกระทั่งแบบใบอะไรนะใบยอเขาต้องตัดแกนออกอืม โอ้โหป้าติ๋ม มาเดี๋ยวไปดูในครัวดีกว่าว่าเห็นตอนนี้ป้าติ๋มกำลัง นึ่งอยู่ วันนี้ขาย
นี่นี่
นี่ห่อหมกทุกคน อันนี้คือต้องนึ่งกี่นาทีอะป้าติ๋ม
มันแล้วแต่เดี๋ยวหยิบขึ้นมาดูว่ามันสุกหรือไม่สุกคือไม่ได้กะ
อ๋อไม่ได้กะแต่คือใช้เขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์
ใช่
ในการดูอ๋อแล้วฝั่งนี้ก็คือนึ่งข้าวต้มมัด
นี่ข้าวต้มมัดเสร็จแล้ว
นี่คือสุกแล้วไส้กล้วยเหรอครับ
สุกแล้ว ไส้กล้วยด้วยไส้เค็มด้วย
ไส้กล้วยอันนี้ไส้เค็มด้วย
มี
อ๋อนี่คือเขาจะผูกใบตองเอาไว้โอ้ร้อนมากอะ
เพิ่งสุกเพิ่งร้อนนะ
ร้อนนะ ร้อนจริงด้วยทุกคน
เอาเอา
อืม นี่คือร้อนนี่โอ้โหควันขึ้นเลย โหหอมมากไส้นี่ก็ผัดเองเหรอครับ
ผัดเอง
ไส้นี่คือเป็นอะไรบ้างอะป้าติ๋ม
ใช้ถั่วถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองก็ต้องแช่น้ำก่อน
ถั่ว อ่า
แล้วก็ปั่น
ใช่
แล้วก็มาผัด
เอาต้ม
มาต้ม
ต้มให้มันเปื่อยๆเสร็จแล้วก็เอามาผัด
ผัดแล้วก็ต้องปรุงรสด้วย
ใช่ปรุงใส่น้ำตาลใส่เกลือแล้วแต่เราจะชอบรสไหน
อ่ะเอาจริงๆนะนี่ถ้ากรุงเทพก็คือไม่เคยไม่เคยมีหรอกคือเคยกินแต่กล้วย
ไม่มีเหรอ
คือเป็นไส้กล้วยไงส่วนมากจะไม่ค่อยเจอไส้ที่เป็นไส้เค็ม อุ่นแล้วร้อนเลยอ่ะทุกคนปกติไม่เคยกินข้าวต้มมัดแบบร้อน
ตรงนี้ร้อนนะ
ๆอืม อร่อยมาก โห ข้าวเหนียวคือนุ่มมากหอมพริกไทยไม่เผ็ดชาไส้ขนาดนั้นทุกคน เนียนนุ่มอืม ดีอ่ะอันนี้ชิมหรือกินจริงเนี่ยถามก่อน อืมฟินมากเลยอ่ะให้ป้าติ๋มเขาไปคำห่อหมกก่อน อืมเดี๋ยวเรามาดูความน่ากินอันนี้คือหัวนะ
ใช่ ร้อนนะ
อืมไม่มีอะไรร้อนกว่าข้าวต้มมัดเมื่อกี้แล้วล่ะ
อืมก็ก็กินได้นะร้อน
ว้าวทุกคนโอ้ย เห็นไหมเห็นไหมควันแบบขโมงมากเลยนะนี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันทุกคน
เอาร้อนนะ
อันนี้คือห่อหมก ต้องเรียกว่า ขอยกให้เป็น the best เลยอ่ะคือชอบมากคือมันเป็นห่อหมกบ้านๆแต่ ถ้าใครได้กินคือจะชอบมากนี่นะทุกคนเดี๋ยวดูนะ อันนี้คือหัวปลาที่สั่งไว้เป็นหัวปลาช่อน อย่าลืมนะครับทุกคนใครมาเที่ยวราชบุรี ต้องมาหาป้าติ๋มแยกห้วยไผ่เลี้ยวขวามาตลาดนัดริมริมคลองชลประทานนะครับทางไปสวนผึ้ง เข้าไปตลาดเลยเดินหาป้าติ๋มหาไม่ยากครับจะมีขนมบางวันก็จะมีทำขนมขนมเทียนอย่างวันนี้ทำขนมข้าวต้มมัดแล้วก็มีห่อหมกด้วยถ้าวันไหนมาแล้วโชคดีนะคุณจะได้กินห่อหมกสุดยอดเลยแล้วพบกันนะครับชาวโซเชียล